คือลูกเนี่ยหลอนยาคุ้มคลั่งแล้วก็ประเคนฝ่าเท้าเข้าเบ้าตาแม่ฮะได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันนะครับเพราะว่าตัวของชาวบ้านเนี่ยก็โดนด้วยเจ็บไปอีก2คนตอนนี้ผวาไม่กล้าจะเข้าใกล้ลูกชายคนนี้แล้วครับ
โลเข้าก่อนดิ โลเข้าก่อน ไม่รู้จะทำไงมันมีแค่นี้
ไม่มีไม้ครับมือเลย
ยกนอนลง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 นอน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  นอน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  พ้นตัวพ้นตัวนอนนอนนอน
อยู่เฉยอยู่เฉยน้อง
ตำรวจสภ.สำโรงเหนือเข้าไปพร้อมกับโล่แล้วก็ไม้งามในการควบคุมคนคลั่งนะครับรวมทั้งปืนยิงกระสุนยางด้วยปิดล้อมห้องพักของนายบอยอายุน้องเขา20 ปีเอง ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยแต่ว่าไป หลอนนะครับเกิดอาการคุ้มคลั่งทำร้ายคนอื่นทำร้ายแม่ตัวเองจนได้รับบาดเจ็บด้วยตำรวจก็พยายามหาว่าไหนไหนบอยอยู่ตรงไหนก็กลัวว่ามันจะไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นอีกนะครับแต่ไม่เจอตัวนะไม่เจอตัวตอนที่ตำรวจเนี่ยไปพยายามค้นหาทีละห้องทีละห้องสุดท้ายเขาค่อยๆเดินออกมามอบตัวกับตำรวจให้จับแต่โดยดีนี่เลยไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใดตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณ 5:30 นตอนเย็น 24 กันยายนที่คอนโดในซอยเทพารักษ์ 86 ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเบื้องต้นเจอคนเจ็บ3รายก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ย่านเดียวกันเนี่ย2รายส่วนอีกคนหนึ่งคือคุณอนงแม่แท้ๆของคนก่อเหตุครับ โดยที่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหนักสุดก็คือคุณแม่นี่แหละที่พยายามจะเข้าไปห้ามแต่ว่าลูกชายไม่ฟังก็ประเคนฝ่าเท้าโบ๊ะเข้าไปเบ้าตาของแม่เต็มๆเลยบวมปิดลืมไม่ขึ้นเลยนะครับคุณแม่ของคนก่อเหตุบอกว่าลูกชายมีอาการทางจิตเวชรักษามาหลายปีกินยาบ้างไม่กินยาบ้างอันเนี้ยสำคัญเลยเนาะกินยาไม่ต่อเนื่อง
ใช่มันทำให้อาการหนักอะ
ก็มักจะมีอาการเพ้อคิดว่ามีคนมามองหน้าวันเกิดเหตุก็คุ้มคลั่งขึ้นมาโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรก่อนที่จะทำร้ายตัวเองกับชาวบ้านก็คาดว่าน่าจะเสพยาเสพติดร่วมด้วยเห็นไหมยารักษาโรคไม่กินแต่ไปเสพยาเสพติด
ค่ะ อืมฝักใฝ่อะ
แปลกคนนะ ขณะที่คุณอริสราเป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่รับบาดเจ็บเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแค่เอาอาหารไปให้แมวเท่านั้นเองจู่ๆจังหวะที่ก้มให้อาหารแมวอยู่บอยก็เตะเสยคางขึ้นมาเลยถามว่ารู้จักกันมาก่อนไหม
อืม
ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วย
โอ้
อีกคนหนึ่งที่เป็นคนเจ็บคือคุณตาทวีครับบอกว่าเพิ่งกลับจากตลาดเดินผ่านห้องบอยแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยจู่ๆเขาเปิดใส่ตาก่อนเลยก็เลยได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันครับ
ผมไปเอากับข้าวมาใช่ไหมแล้วผมเลยเดินมา
อืม
อยู่ๆมาใส่เฉยเลยเฮ้ย
โอ้
ใส่เรื่องกูเรื่องอะไรวะเนี่ย
คุณลุงก็ยังไม่รู้เลย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คุณลุงเคยเจอหน้าไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมาทำอะไรเราแบบนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินไปจะเอาอาหารแมวไปให้
อ่า
แล้วคราวนี้เขาก็ ยืนอยู่หน้าห้องเขาก็ซัดเลย
เขาทำอะไรพี่
น่าจะ ซัดเตะหรือยังไงนี่แหละ
เตะพี่เหรอพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรใช่ไหม
แต่รู้อีกทีก็คือ
เตะตรงไหนตรงคาง
เนี่ยตรงเนี้ยเจ็บ
ตรงปาก อ๋อปกติเขาเป็นคนยังไงอ่ะพี่รู้ไหม
หนูไม่รู้ไม่เคยหนูไม่เคยเห็น
ไม่รู้จักกันใช่ไหม
ไม่หนูไม่เคยเห็น
ไม่รู้จักเลยออกไปให้อาหารแมวแป๊บเดียวโดนเตะเสยคางขึ้นมาเลยเบื้องต้นตำรวจก็จะรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดเข้าให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะสอบถามว่าผู้เสียหายประสงค์จะดำเนินคดีไหมเพราะว่าตัวของคนก่อเหตุเนี่ยเขามีประวัติรักษาอาการทางจิตเวชนะส่วนเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยสู้กลับได้ในกรณีที่ว่าไอ้ช่วงเวลาก่อเหตุอาจจะไม่มีสตินะครับแล้วก็กำชับให้ครอบครัวเนี่ยดูแลใกล้ชิดป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแต่ทีนี้ตามที่บอกไปว่า
ค่ะ
อยู่กับแม่เนาะแล้วแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือไอยาที่รักษาอาการป่วยทางจิตอ่ะเขาไม่กิน
อืม
กินบ้างไม่กินบ้างแน่นอนถ้ากินแล้วก็ไม่กินกินไม่ต่อเนื่องอาการทางจิตมันไม่ดีขึ้นแต่สิ่งที่เขากินประจำเลยยาเสพติด
ค่ะ โอ้โฮ
เสพเข้าไป
กินไม่พัก
พอผสมไปแบบนี้หน้าแม่ก็จำไม่ได้แล้วครับประเคนไปเบ้าตาแม่ปิดสนิทเลยฮะเอาครั้งนี้ก็นอกเหนือจากพี่ตำรวจเนี่ยจะดูเรื่องของอาการป่วยของเขาอย่าลืมดูเรื่อง
ค่ะ
การให้การบำบัดยาเสพติดที่มัน
ค่ะ
ระยะยาวด้วยนะ
ใช
ไม่ให้ก่ลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกที่สำคัญก็คือดูจากพื้นที่แล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยจิตเวชแบบนี้หายามาเสพเองได้แปลว่ามันมียาเสพติดแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่ของที่พี่ตำรวจดูแล
ค่ะ
สภ.สำโรงเหนือนั่นเองนะครับก็รบกวนกวดขันเรื่องของยาเสพติดในชุมชนด้วยครับ
แต่เกิดจากยานรกค่ะพอเขาเสพยาเข้าไปเกิดอาการหลอนแล้วก็อารวาสขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมคิดว่าคนที่ยังมองว่าเขาเป็นคนดีจะเป็นใครได้ถ้าไม่ใช่แม่ค่ะไม่ว่าลูกจะชั่วจะเลวขนาดไหนพอลูกอาละวาดขึ้นมาสุดท้ายคนเป็นแม่ต้องยกมือไหว้ขอโทษตำรวจแล้วก็วิงวอนตำรวจให้เอาลูกไปบำบัดทีค่ะ
นี่นะเอาหอยไปนั่นเจ้าตัวเอาหอยไปนั่นกวนเดี๋ยวหอย
มันต้องไปบำบัดกันจะได้หาย
มันตรงนั้นเลยเจ้านายเอ้ย
ครับ เป็นไร
เอานี่เอาหอยไป
แช่ตู้เย็น
ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง คนเป็นแม่เลือกที่จะยืนอยู่ข้างลูกเสมอค่ะพร้อมที่จะหาโอกาสดีๆคุณแม่เอามือปาดน้ำตาเดินมาหาพี่ตำรวจยกมือไหว้บอกเอาลูกไปบำบัดทีพี่ตำรวจตบปากรับคำสิ่งที่คุณแม่ท่านนี้ทำคือ เดินไปเก็บกับข้าวค่ะ
อืม
ไปหาของกินไปหาข้าวของเครื่องใช้ใส่ถุงฝากใส่มือพี่ตำรวจบอกถ้าเอาตัวมันไปบำบัดเผื่อลูกชายจะหิวค่ะ
อ
อืมื
ม
คือดูแลจนวินาทีสุดท้ายเล่าทั้งน้ำตาร้องไห้ตลอดเวลาจนน้องเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากฮุก31ค่ะต้องมาช่วยประคองไว้คุณป้าท่านนี้ค่ะชื่อว่านางสมพงษ์ค่ะอายุ62ปีแล้วเจ็บปวดหัวใจที่ร้องไห้เนี่ยคือทั้งเสียใจที่ลูกชายตกเป็นทาสของยาเสพติดแล้วก็ทั้งดีใจที่ตำรวจตบปากรับคำแล้วว่าจะเอาลูกชายไปบำบัดแล้วเอาลูกชายคนดีคนเดิมเนี่ยกลับมาส่งคืนให้ค่ะลูกชายของคุณแม่สมพงษ์ท่านนี้อายุไม่น้อยแล้วนะคุณผู้ชมอายุ49ปีใส่กางเกงแดงถอดเสื้อนั่งคอตกอยู่ตรงนี้ตำรวจจับตรวจปัสสาวะดูฉี่ม่วงค่ะ
อืม อืม
เจอสารเสพติดในปัสสาวะอายุ49ปีที่ผ่านมาครึ่งค่อนชีวิตเนี่ยไม่ได้ทำให้คิดได้เลยนะคะเลือกที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางของยาเสพติดคุณแม่หรือว่านางสมพงษ์เนี่ยเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังจนวันเกิดเหตุค่ะวันที่24กันยายนลูกชายตัวดีคนนี้เสพยาจนเกิดอาการหลอน
อืม
พอหลอนแล้วก็เกิดอาการคุ้มคลั่งค่ะที่จะตีพ่อตีแม่ขู่ที่จะฆ่าคนในครอบครัวคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆตัดสินใจโทรหาลูกชายบอกแล้วก็บอกว่าให้กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านก็มีการทะเลาะวิวาทกันหลังจากนั้นคุณแม่บอกโทรหาตำรวจเลย
อืม
เอาตำรวจมาช่วยระงับสถานการณ์หน่อยนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่รู้จะรับมือกับลูกชายยังไงแล้วค่ะตำรวจสภ.พิมายมาถึงค่ะนางสมพงษ์เนี่ยก็คือนั่งรออยู่ที่บริเวณหน้าบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่ 5 บ้านเทพหัสดินตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาส่วนลูกชายที่ว่าตอนแรกคลั่งอยู่ตำรวจมาถึงปุ๊บอุ๊ยนั่งหงอยเลยทีนี้
อืม
คอตกเลยค่ะไม่ได้แสดงฤทธิ์เดชอะไรนะคะแล้วก็ยอมให้ตำรวจตรวจฉี่แล้วก็ควบคุมตัวไปแต่โดยดีส่วนคุณแม่ก็มองตาละห้อยแล้วก็ได้แต่ฝากความหวังไว้กับพี่ตำรวจนะว่าจะสามารถเอาลูกชายไปบำบัดแล้วกลับมาเป็นคนปกติได้
อืม ครับ
เพราะคุณแม่ก็อยู่อย่างทุกข์ทรมานอย่างนี้มาหลายปีแล้วค่ะ
เออเนี่ยลูกคนดีๆแท้ๆพอเจอยาเสพติดเข้าไปกลายเป็นอะไรไปก็ไม่รู้